ฟังก่อนค่ะ
ใครเราร้องอ่ะ
เขาบอกยายยังไม่หิวข้าวก็มาร้องเพลงให้ฟังก่อนเดี๋ยวจะได้หิวข้าว
ใครน่ะจะให้ฟังเพลงน่ะ
เอฟ ซี เนี่ยเยอะแยะเลยคนดูเยอะแยะเลยเนี่ย เขาจะฟังเพลงอยาก
ร้องเพลงอะไรเล่า
ไก่หิมเลเลอะไรเนี่ย
มันใช่เพลงชาติเหรอ
เพลงชาติยังไม่ร้องครับยังไม่ <laughs> จะหรือจะร้องเพลงชาติ ฮะ
ร้องเพลงอะไรก็ร้อง
ให้ร้องเพลงอะไรก็ร้อง งั้นก็ร้องอีเพลงนี้ชัยชัยโยชัยโยกินเหล้าขวดโตไปหาผัวใหม่เอาไหม ร้องมาร้องได้ไหม
ไม่เอาไม่เอากูไม่ร้อง
อ่ะหิมเลเลขึ้น
เอ้าหิมเล เล หิมเลเล
ลำด้วยลำด้วยเออ
ก็
ลำอย่ามาทำลวนเล เอาหิมเล เล เอาหิมเลเล
ฉัน
ฉันไม่ลำกับพี่งามเงาะฉันกลัวติดเกาะทะเล เอาหิมเลเล ไอหิมเล เล
จะไปก็ไปกระโดดขึ้นท้ายเรือเม เอา
หิมเล เล หิมเลเล
ฉันยังไม่ไปกับพี่งามเงาะฉันกลัวติด
เกาะทะเล
เอาหิมเล เล
หิมเล เล
จะไปก็ไปกระโดดขึ้นท้ายเรือเมเอาหิม
เออมีแรงดีเล หิมเล เล
โอ้ยเหนื่อย
ก็กระโดดซะขนาดนั้น
เหนื่อย
ดีแล้วออกกำลังกายมั่งบริหารปอด อืมสมองสมองก็แบบโอเค ใช่ไหมมันต้องมันต้องทำอะไรให้เหนื่อยมั่งนี่แหละใช่ไหมมันก็จะได้แข็งแรง ใช่ไหม ระบบทางเดินหายใจก็จะดีใช่ไหมยายเออ อ่ะต่ออีกเพลงวันเพ็ญเดือนสิบสาม
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำขนองเต็มตลิ่ง
พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
เอา
เอาลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว
ขอเชิญน้องแก้วมาเล่นลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้ยายสุขใจ บุญจะส่งให้ยายสุขใจ พอที่ลมป่วงแดด <laughs> นี่เป็นลม ขอให้ยายอายุสักร้อยห้าสิบปีนะยาย ขอให้ยายอายุสักร้อยห้าสิบปีนะ
ก็ไม่รู้สิ
ฮะ น่ารักมากคุณยายมีความสุขมากค่ะหนูกำลังอะไรนะ
อ่า
ขับรถอยู่เหรอไลฟ์สดเห็นคุณยายร้องเพลง <laughs> สวยสดชื่นมากค่ะ ยายน่ารักมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ร้อยสามสิบหัวใจค่ะ
อ่า
<laughs> วันนี้คุณยาย อ่าถ้าเอาจริงจังเลยค่ะมีความสุขมากๆนะคะคุณยาย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่หมวยเอาจริงจังมากไหม
ขอบคุณค่ะ
พี่หนึ่ง เลยยายวันเพ็ญเดือนสิบสามตลอดใช่ไหมอืมพอพอแล้วยายเหนื่อยแล้วค่ะใช่ไหม
เหนื่อยแล้ว
เบาๆค่ะยายเดี๋ยวจะเหนื่อย
อ่า
อืมเหนื่อยไหม
เหนื่อย
นั่นแหละเหนื่อยมั่งอะดี
มาก
การออกกำลังกายต้องเหนื่อยมั่งใช่ไหม เครื่องจักรเครื่องจักรกลในร่างกายมันก็ทำงานมันดีขึ้นเนาะไม่ใช่เหนื่อยจนหมดแรง <laughs> ขอให้ให้ยายถูกหวยรวยๆนะ
อ่าขอบคุณค่ะ
พอแล้วค่ะยายเหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อย
รักยายมากมายโอ้ยยายน่ารักจริงๆค่ะชอบยายมากค่ะ
เหนื่อย
ดูแล้วมีความสุขมากจะมีเสียงแล้วอืมชุดสวยค่ะคุณยาย
เหรอ
บอกชุดสวยค่ะไปเอาชุดใครมาใส่คะ
ก็ไม่รู้ของใครเนี่ย
เหรอ ไม่รู้ของใคร
มันไม่อยู่ที่นี่ในตู้เนี่ย
เหรอเออใครมันเอามาไว้แปลกวะ
ไม่รู้ใครเอามาไว้ก็ไม่รู้ยายก็ไม่รู้ว่าใคร
แล้วไปเอาเขามาใส่ทำไมนะ
เอาใครเอามาเนี่ย
ฮะ
ยายไม่เคยเอาใครเอามาให้ยายแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเกิดเขามาทวงเอาขึ้นมาว่าไงเนอะ
ทวงก็ทวงไป นุ่งไปแล้วอะจะทำไงเล่า
<laughs> เรากินข้าวพร้อมคุณยายค่ะ <laughs> ยายใกล้หิวข้าวแล้ว <laughs> ได้เหนื่อยใช่ไหมชอบยายตอนทานข้าวครับน่าอร่อยจังเวลาทานนะคะ แต่งตัวสวยเชียวนะวันนี้ชุดสวยยายรักยาย
อ๋อ
ยายดอกไม้แล้ว ยายที่จากไปเลยใช่ไหมเก่งๆครับ <laughs> วันนี้ทุกคนชุดของหนูเองใช่ไหม <laughs> พี่หมวยคุณหนึ่งชอบแกล้งยายใช่ไหมคุณยายน่ารักที่สุดเลยค่ะยายตลกดี เขาบอกยายตลก
ฮะ
เขาบอกยายตลกดี
เหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหมอพัก